สมคิด พุ่มพวง หรือฉายา คิดเดอะริปเปอร์ เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อคดีฆาตกรรมในช่วงพ.ศ. 2548 และมีรูปแบบการฆาตกรรมด้วยการบีบคอ จับกดน้ำ และรัดคอเหยื่อ เขาถูกจับกุมที่จังหวัดชัยภูมิในคดีฆาตกรรมหมอนวด ที่จังหวัดบุรีรัมย์ โดยศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาตัดสินจำคุกตลอดชีวิต สมคิด พุ่มพวงได้รับการลดโทษมาเรื่อยๆ ตามหลักเกณฑ์เนื่องจากประพฤติตัวดี และจนสุดท้าย เขาจึงถูกย้ายตัวออกจากเรือนจำบางขวาง กลับภูมิลำเนาเดิมมาอยู่ที่เรือนจังหวัดหนองคาย ก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวในช่วงเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2562 แต่ทว่า สมคิดก็ได้กลับมาก่อคดีอีกครั้งในวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2562 สมคิดเกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2507 ที่ตำบลกะปาง อำเภอทุ่งสง โดยพ่อของเขาเป็นคนใจร้อน ซึ่งจะทำร้ายร่างกายภรรยาและเขา เมื่อได้เมาสุรา และเมื่อสมคิดมีอายุครบ 8 ปี เขาถูกพ่อนำมาฝากขังไว้กับลุงที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยชื่อเล่นของสมคิดแล้ว ชื่อว่าแดง โดยแม่ของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก เลยต้องอาศัยอยู่กับพ่อและป้า โดยการฆาตกรรมครั้งแรกของสมคิดนั้น เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2548 ในวันที่ 29 มกราคม สมคิดได้ใช้ชื่อของตนเอง จองห้องพักหมายเลข 609 ที่โรงแรมพลอยพาเลซ อำเภอมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร เมื่อเขาเดินทางมาถึงแล้ว เขาได้ลงใบพักของโรงแรมด้วยชื่อของเขาเอง และบอกกับพนักงานว่า เขาเป็นเจ้าของค่ายเพลง โดยจะมาหานักร้องไปออกแผ่นเสียงหรือทำเทป และถัดจากนั้น เขาก็ได้เข้าไปพักผ่อนในห้องตามปกติ และในช่วงเวลาหัวค่ำเขาได้เดินไปหาพนักงานโรงแรม โดยบอกว่าจะไปดูนักร้องคาเฟ่และอยากให้พาไป โดยพนักงานคนดังกล่าว ได้ขับรถจักรยานยนต์พาเขาไปส่ง ยังแสงตะวันคาเฟ่ และเมื่อถึงจุดหมายปลายทาง เขาได้เรียกนักร้องมานั่ง และพูดคุย โดยอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของค่ายเพลง และมาหานักร้องให้มาอยู่ในค่ายเพลงของเขา ในวันถัดมา ในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง วารุณีพิมพบุตร อายุ 25 ปี นักร้องคาเฟ่ได้ขับรถจักรยานสีชมพู ซึ่งยังไม่ได้ติดป้ายทะเบียนออกจากที่ทำงานของเธอ โดยได้บอกกับเพื่อนร่วมงานว่า จะไปกินเหล้ากับแขกที่โรงแรม และในเวลาต่อมา 10:30 น.ได้มีคนพบศพของวารุณีในสภาพเปลือยท่อนบน โดยถูกมัดมือมัดไหล่ด้วยผ้าเช็ดหน้า นอนคว่ำหน้าในอ่างอาบน้ำ โดยจากการสันนิษฐานเบื้องต้น คาดว่าเธอเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมง และมาจากการฆาตกรรมด้วยการถูกจับกดน้ำ ส่วนสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทและโทรศัพท์มือถือ พร้อมกับเงินสดและรถจักรยานสีชมพูของเธอ ได้หายไป การฆาตกรรมครั้งที่2เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2548 สมคิดได้โทรศัพท์ไปยังโรงแรมเวียงนคร ที่ตำบลสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง โดยใช้ชื่อว่า นายสุชาติและนายประสิทธิ์ขอจองห้องพักโรงแรมจำนวน4ห้อง เป็นเวลา3วัน ต่อมาสมคิดได้เดินทางไปหาผ่องพันธ์หรือเปิ้ลทรัพย์ชัย อายุ34ปี ซึ่งเป็นหมอนวดแผนโบราณอยู่ในละแวกนั้น ให้ไปนวดที่โรงแรมเวียงนครโดยเธอได้บอกกับจันว่า มีแขกเหมาชั่วโมงรวม3วัน แต่จันไม่ได้คิดอะไร เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเวลาประมาณ 1:30 น.ได้มีคนเห็นผ่องพันธ์เดินมาขอกุญแจหมายเลขห้อง406และในต่อมา เวลา 11:20 น.แม่บ้านของโรงแรมก็ได้พบศพของเธอบนเตียงนอน ในห้องพักหมายเลข406โดยสภาพศพของเธอเปลือยท่อนล่างและมีผ้าขนหนูคลุมเอาไว้ ในการตรวจสอบเบื้องต้น ตำรวจไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือบาดแผลใดๆ โดยพบรอยเขียวช้ำบริเวณรอบคอ และยังพบถุงยางอนามัยที่ข้างเตียงซึ่งถูกทอดทิ้งไว้แต่ไม่พบน้ำอสุจิภายในถุงยาง ส่วนแหวนทองคำน้ำหนัก2 สลึง โทรศัพท์มือถือ และเงินสดจำนวน 3,000 บาทได้หายไป การฆาตกรรมครั้งสุดท้ายและการจับกุม วันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2548 ในช่วงหัวค่ำ เขาได้ลวงสมปองพิมพรพิมลหมอนวดแผนโบราณจากร้านนิวหัตถเวชในอำเภอเมืองนครราชสีมาให้เดินทางไปกับเขาด้วยรถไฟไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ และหลังจากนั้นเขาได้เข้าพักกับสมปองที่ห้องหมายเลข 221 ปิยะแมนชั่น และต่อมา ทั้งสองได้สั่งเบียร์ขึ้นมาดื่มในห้องพักสมคิดจึงใส่ยานอนหลับในเบียร์จึงทำให้เธอหมดสติแล้วบีบคอเธอจนเสียชีวิตก่อนจะชิงทรัพย์ของเธอหลบหนีไป โดยการพิจารณาคดีของสมคิดนั้นถูกแยกออกเป็น5คดี โดยมีอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา3เป็นผู้ยื่นฟ้อง ศาลอาญาได้นัดอ่านคำพิพากษาสมคิด ในวันที่ 21 กรกฎาคม 2552 ในคดีฆาตกรรมวารุณีพิมพบุตรแต่สมคิดไม่ได้เดินทางมายังศาล เนื่องจากถูกเบิกตัวไปสืบสวนในประเด็นอื่น ทำให้วันที่นัดอ่านคำพิพากษา ถูกเลื่อนออกไปในวันที่ 21 สิงหาคม ต่อมาในวันที่ 22 สิงหาคม ศาลได้อ่านคำพิพากษาชั้นต้น ในคดีฆาตกรรมวารุณี ว่าสมคิดมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยมีคำพิพากษาประหารชีวิตและชดใช้ค่าเสียหายจำนวนเงิน 50,000 บาท แต่คำรับสารภาพในชั้นสอบสวน และเพื่อให้การพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามที่กล่าวอ้างเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีอยู่บ้าง จึงลดโทษให้1 ใน 3 เหลือจำคุกตลอดชีวิต โดยทนายความของสมคิดได้กล่าวว่า หลังจากถูกจับกุมแล้ว สมคิดได้ศึกษาข้อกฎหมายจากคดีของเขา และคดีอื่นๆ โดยสมคิดจะไปร่วมฟังคำสืบพยานที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ 7 กันยายน ต่อมาเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2555 ศาลอุทธรณ์ได้พิพากษายืนจำคุกตลอดชีวิต ในคดีฆาตกรรมวารุณี เมื่อวันที่ 17 มีนา พ.ศ. 2564 ศาลจังหวัดขอนแก่นมีคำพิพากษาให้ประหารชีวิต สมคิดพุ่มพวงเพียงสถานเดียว ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และมีการทรมาน หรือการทารุณโหดร้าย ลักทรัพย์ หรือซ่อนเร้นย้ายศพ หรือทำลายศพ แต่เนื่องด้วยความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และการทรมาน หรือการทารุณโหดร้ายที่สมคิดได้กระทำนั้น เป็นความผิดที่มีอัตราโทษสูง คือประหารชีวิต จึงไม่สามารถนับโทษในคดีที่เหลือต่อได้ ต่อมา วันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ศาลอุทธรณ์ภาค 4 ได้อ่านคำพิพากษาคดีสมคิด และเขาได้ยื่นฎีกาในวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2565 และในปัจจุบันยังไม่พบข้อมูลของคำตัดสินในคดีสมคิดพุ่มพวง หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ